สำนักงานปภ.จังหวัดพิจิตรรายงานสรุปความเสียหายที่เกิดจากอิทธิพลของพายุโกนเซินซึ่งทำให้มีฝนตกหนักในเขตภาคเหนือและพื้นที่จังหวัดพิจิตรมีฝนตกหนักต่อเนื่อง 2-3 วันทำให้เกิดน้ำท่วมอาคารบ้านเรือนที่อยู่ในที่ลุ่มต่ำรวมถึงสถานที่ราชการบางแห่งและนาข้าวที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มก็ถูกน้ำท่วมด้วย โดยผลกระทบที่เกิดขึ้น 5 อำเภอ 4 ตำบล 13 หมู่บ้าน อำเภอเมืองพิจิตร ฝนตกหนักทำให้น้ำเข้าท่วมขังในเขตตำบลคลองคะเชน และเทศบาลเมืองพิจิตร โดยเฉพาะที่กศน.พิจิตร ซึ่งตั้งอยู่ในที่ลุ่มต่ำ น้ำท่วมสูงประมาณ 10-15 เซนติเมตร ล่าสุดสำนักงานชลประทานพิจิตร ส่งเครื่องสูบน้ำเข้ามาแก้ไขสถานการณ์แล้ว นอกจากนี้น้ำในแม่น้ำน่านก็ได้กัดเซาะถนนที่อยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำน่านใกล้กับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวงได้รับความเสียหายและได้สั่งห้ามใช้เส้นทางดังกล่าวเพื่อรอการปรับปรุงต่อไปสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่พบผู้เสียชีวิตมีเพียงแค่นาข้าวที่ลุ่มที่ถูกน้ำท่วมซึ่งยังคงต้องจับตามองพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำยมและอยู่ติดกับเทือกเขาเพชรบูรณ์คืออำเภอวังไซพูนอำเภอทับค้ออำเภอดงเจริญว่าถ้ามีฝนตกลงมาซ้ำอีกจะเกิดสถานการณ์อย่างไรต่อไป
ภาพที่เห็นนี่คือแม่น้ำน่านนะครับ ไหลผ่าน เขตอำเภอเมืองพิจิตร